ปี้ใหม่เร็วๆก้า น้องอยากไปเที่ยว น้องใหม่อยากอยู่กับปี้ใหม่และน้องอยากกลับไปหาแม่
โอ้ย ก็แห้วกับแม่ตวยกั๋นแล้วนะ จะมาจ่มหยังแหมเนี่ย
น้องจะปิ๊กบ้าน
สาธุ ขอหื้อลูกข้าเจ้าปิ๊กมาเน่อ อะหยังแหมบ่าเดี่ยวเนี่ย นี่แม่ปิ๊กมาบ้าน ยังต้องมาได้เก็บห้องครัวแหมกะเนี่ย ใหม่จังกับเกลลี่นะ บ่เกยจ้วยแม่ทำงานบ้าน วันเนี้ยแม่ต้องจัดก๋านสูเขาสองคนละ ใหม่จัง เกลลี่
อะหยังแม่
นี่หยังบ่ล้างถ้วยล้างจานหื้อแม่
แม่ใจ๊ปี้ใหม่ล้างจานน่ะ ปี้ใหม่ไปล้างเลย
ปี้ค้านเกลลี่ก็ไปล้างอ่ะ นี่หยังปี้ต้องล้างคนเดียวเนาะ ทำงานเนาะ
ปี้ใหม่เข้าใจ๋ลูก
แม่จะกิ๋นข้าวต๋อนนี้ ไปล้างถ้วยหื้อแม่เดี๋ยวนี้ใหม่จัง
เฮ้ย เดี๋ยวไปล้างหื้อเจ้า รอกำ นี่ เดี๋ยวปี้ล้างเอง บ่ต้องเยียะนะ แม่มาบ่นหาหมอ โอ๊ย เกลลี่ เข้าไปเก็บเสื้อผ้าหื้อปี้ตังบนเนาะ เดี๋ยวปี้จะพาเกลลี่ไปตังนอก ปี้จะพาเกลลี่ไปแอ่ว
ปี้ใหม่ แต่มันมืดแล้วนะเจ้า ปี้ใหม่จะออกไปไหน
นี่เกลลี่ แม่จ่มอะ น้องบ่รำคาญพ่องกา เนี่ย วัยรุ่นอย่างปี้นะ ไปแอ่วกลางคืนนะม่วนจะต๋าย
แอ่วกลางคืนได้ตวยก่อเจ้า
แม่นน้อง นี่มันสมัยไหนละ ไปแอ่วกลางคืนนะม่วนจะต๋าย ไปเก็บเสื้อผ้ามา แล้วปี้จะปาน้องไปแอ่ว
ได้เจ้าปี้ใหม่
ไป เกลลี่ เอ้า
ปี้ใหม่เร็วๆ ก้า น้องอยากไปเที่ยว
เกลลี่ ปี้พาไปผิดตาง
เข้าไปตางพุ้น ใหม่จัง เกลลี่ แล้วบอกหื้อล้างถ้วยล้างจานก็บ่เยียะ สูเขาสองคนนี่สงสัยจะแอบไปนอนบนห้องแน่ๆ ได้เลย เดี๋ยวแม่จัดการสูเขาสองคน
น้องก็อยากปิ๊กบ้าน น้องไม่อยากมาแล้ว น้องอยากไปหาแม่
โอ๊ย นี่ก็จ่มอยู่หั้นนะเนี่ย
น้องอยากกลับบ้าน น้องคิดถึงบ้าน น้องใหม่อยากอยู่กับปี้ใหม่และน้องอยากกลับไปหาแม่
โอ๊ย ก็แห้วกับแม่ตวยกั๋นแล้วนะ จะมาจ่มหยังแหมเนี่ย
น้องจะปิ๊กบ้าน ปี้ใหม่หันก่อว่าทางมันมืด น้องอยากปิ๊กบ้าน
เอ้า ใหม่จัง เกลลี่ ไปไหนอะลูก ห้องน้ำก็บ่มี ในห้องนอนก็บ่มี เอ้า แล้วลูกหายไปไหนเนี่ย แม่ก็หาทั่วบ้านแล้วยังบ่มีอะ เสื้อผ้าลูกหายหมด ใหม่จัง ใหม่จังปาน้องไปไหนอะลูก ใหม่จัง เขาจะปิ๊กมา มันค่ำแล้วลูก มันอันตราย ใหม่จังปาน้องหนีออกบ้านกะลูก สาธุ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่ที่หมู่บ้านนี้ ดูแลปกป้องลูกสาวข้าเจ้าเต๊อะเน่อ ขอหื้อลูกข้าเจ้าปิ๊กมาเน่อ
เออ งั้นปิ๊กก็ปิ๊ก เดี๋ยวปี้จะพาปิ๊ก เข้าใจ๋มาแล ลากกระเป๋ามา
แม่
ใหม่จัง ทีหลังห้ามพาน้องหนีไปนะลูกเน่อ แม่ขอโทษนะตี้แม่จ่มน้องอะ
น้องขอโทษเจ้า ต่อไปน้องจะเยียะงานบ้านหื้อแม่นะเจ้า
แม่ ต่อไปน้องจะช่วยปีใหม่แล้วเจ้า
ยามแม่ใช้แม่บ่น นั่นเป็นเพราะท่านรักเรา อยากให้เราขยัน ได้ดีมีสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเราจงตอบแทนพระคุณท่าน ด้วยการเป็นลูกที่ดี เพียงเท่านี้แม่ก็พอใจสุขใจที่สุดแล้ว
และถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ชอบแบบนี้ก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆ นะคะ เดี๋ยวน้องเกลลี่จะทำ EP ต่อไปค่ะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย